คอนเฟิร์ม เคลลี่ ธนะพัฒน์ประกาศข่าวดีเตรียมแต่งงานรอบสองกับแฟนสาว พลอย พลอยไพลิน วันที่สองตุลาคมนี้ยันฝ่ายหญิงไม่ได้ท้องก่อนแต่งยกฝ่ายหญิงคือคู่ชีวิตขาดเขาไม่ได้ หลังจาก พลอย พลอยไพลิน หลานสาวของ แซมยุรนันท์ เผยว่ากำลังคบหาดูใจกับ เคลลี่ ธนะพัฒน์มา สองปีแล้ว แถมก่อนหน้านี้ฝ่ายชายได้เกริ่นเกริ่นว่าได้วางแพลนวิวาห์มองอนาคตร่วมกันไว้แล้ว แถมวันก่อน พลอย ยังลงคลิปปาร์ตี้สละโสดทำให้มีกระแสข่าวว่าทั้งคู่จะวิวาห์ฟ้าแลบหรือเปล่า ล่าสุดได้เจอ เคลลี่ ออกงานเลยต้องขอถามถึงเรื่องนี้ที่เจ้าตัวตอบว่า ใกล้จะมีข่าวดีแล้ว วันที่สองตุลาคมครับ ยิ้ม ตอนนี้เริ่มตื่นเต้นแล้วเพราะใกล้จะถึงวันแล้ว ต้องบอกว่างานนี้น่าจะเร็วเพราะเราทั้งสองกำลังยุ่งกับเรื่องจัดงาน ก็ฉุกละหุกนิดนึงจริงๆ แพลนไว้ว่าจะแต่งงานต้นปีแต่กลายเป็นว่าพอไปดูฤกษ์แล้วได้มาตอนแรกเขาบอกว่าควรจะแต่งก่อนที่จะถึงวัด ณเกิดผมเพราะผมเกิดวันที่แปดพฤศจิกายนแล้วได้วันที่ที่ดีที่สุดคือวันที่สองตุลาคม ก็เลยกลายเป็นวันนั้นแต่จริงๆใจผมอยากจะแต่งประมาณเดือน สองถึงสาม ปีหน้ายังมีเวลาวางแพลนเตรียมงาน แสดงว่าเพิ่งได้ดูฤกษ์ผมคิดว่าจะแต่งงานกันต้นปีหน้าก็เลยไปดูฤกษ์พอได้ฤกษ์มาก็ตกใจเร็วมาก คือเร็วสำหรับการเตรียมงานก็เลยเป็นงานเล็กๆที่จะมีครอบครัวทางพลอยและเพื่อนๆที่สนิทกันกับเราทั้งคู่อย่างแรกเลยต้องขอโทษเลยที่อาจจะไม่ได้เชิญในวงการเพื่อนๆพี่ๆผู้ใหญ่ในวงการมาเพราะเนื่องจากเราจัดงานเล็กๆกันก่อนและเกรงใจด้วยเพราะค่อนข้างจะเร็ว มีความรู้สึกว่าพร้อมแต่งตั้งแต่เมื่อไหร่คือผมรู้สึกตั้งแต่เดือนแรกที่คบกับทางคุณพลอยผมรู้สึกได้เลยว่าคนนี้แหละคือคนที่จะแต่ง ผมก็บอกเขาไปนะว่าผมจะแต่งงานกับคุณนี่เป็นความรู้สึกข้างในจริงๆแต่พอคบกันมาตอนนี้เข้าปีที่สอง แล้วก็ได้คุยกันว่ามันก็ถึงเวลาแล้วเพราะเราคบกันมาจะสองปีแล้ว โดยอายุความพร้อมก็รู้สึกว่าเราพร้อมแล้วก็คิดว่าต้นปีด้วยที่คิดว่าเราจะมีเวลาพอที่จะเตรียมงาน และมองไปถึงอากาศบ้านเราว่าน่าจะเหมาะสมพอได้เดือนเนตคอก็ตกใจเพราะมีเรื่องของฝนด้วย ทำไมถึงคิดว่าคนนี้แหละคือคู่ชีวิตเรา หลายคนก็ถามนะครับแต่ตอบยากนะถ้าจะบอกว่าเขาน่ารักเขาดีเขาดูแลเราอันนี้ก็ใช่อยู่แล้ว แต่มันเป็นความรู้สึกที่อยู่ข้างในไม่รู้สิมันมีเยอะมากและอธิบายไม่ได้หมดว่าทำไมถึงเป็นคนนี้ แต่เวลาผมอยู่กับเขาผมรักและขาดเขาไม่ได้เขาทำให้ผมมีความสุขและแฮปปี้ทำให้ผมอยากอยู่ด้วย รวมถึงครอบครัวของทางพลอยด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่เขาให้ผมเหมือนผมเป็นลูกชายคนหนึ่ง ให้ผมรู้สึกเขาให้ความอบอุ่นผมอบอุ่นมากก็รู้สึกว่าโชคดีครับ เล่าโมเมนต์ตอนขอแต่งงานหน่อยจริงๆที่คุยกันยังไม่ได้มีการคุกเข่าเซอร์ไพรส์นะครับแต่น่าจะมียิ้มแต่วันนั้นก็คุยกันตรงๆว่าคงถึงเวลาแล้วเพราะผมบอกเขาตั้งแต่เดือนแรกแล้วว่าคุณคือคนที่ใช่แน่ เมื่อเรารู้สึกว่าเราทั้งคู่พร้อมแล้วเราก็ได้คุยกันว่าน่าจะเป็นต้นปีหน้าก็มาดูฤกษ์กัน แต่พอได้วันที่ไวก็มีหลายๆอย่างที่ผมยังไม่ได้ทำในสิ่งที่ผมอยากทำแต่ยังไงเดี๋ยวก็ต้องมีครับ เขาว่ายังไงบ้างจะแต่งงานตอนแรกก็คุยกันว่าจะจัดงานทันไหมจะเตรียมทุกอย่างทันไหมแขกจะมาทันไหม อย่างผมเองคุณแม่ไม่ได้อยู่แล้วคนที่ผมรักเมเหือนคุณแม่คือคุณป้าท่านอยู่อเมริกาอายุแปดสิบ ปีแล้วท่านจะมาได้ไหมแล้วฝ่ายของพลอยด้วยที่มีญาติอยู่ที่ต่างประเทศ เราก็ต้องคุยว่าแขกสำคัญของเรามาได้ไหมพอตรงนี้ได้ปุ๊บเราก็ลุยเรื่องการจัดงานเลย พลอยเขาเหนื่อยเป็นคนดูรายละเอียดเราก็สไตล์ผู้ชายอะไรก็ได้เขาคิดเราจ่าย อย่าพูดนั้นสิสิหัวเราะไม่ใช่แบบนั้นเราก็ต้องตามใจแฟนเราอยู่แล้ว ผู้หญิงอยากได้แบบไหนเราก็ตามใจ เราให้ไอเดียได้ก็ตามใจเขาอยากได้ดอกแบบไหนชุดแบบไหน เราก็ให้ feedback ก็เต็มที่ครับแต่ว่าเราไม่ได้จัดงานเลี้ยงใหญ่เป็นงานเล็กมีแต่ครอบครัว งานไม่ทีมเป็นสไตล์ฝรั่งมากกว่าแต่เรามีพิธีสงฆ์ตอนเช้ามีสวมแหวนรดน้ำสังตามประเพณีไทย มีทานข้าวกลางวันงานค่อนข้างเรียบง่ายไม่มีแห่ขันหมากไม่ได้มีโชว์สินสอด แล้วก็จะมีการจดทะเบียนในวันนั้นเลยครับจัดงานที่ปาร์คนายเลิศ เขามีกังวลตรงไหนไหม เขากังวลเรื่องที่นั่งแขกเพราะเรามีทานกลางวันกันก็กังวลว่าแขกคนนี้จะอยู่กลุ่มไหน เขาใส่รายละเอียดในเรื่องจัดงานนี้เยอะมาก ผมก็รู้สึกผิดว่าอาจจะไม่ได้ช่วยเขาพอควร เราก็แล้วแต่ ได้หมดแต่พอใกล้วัน detail เยอะมากก็นั่งคิดว่า part ของเราลืมอะไรไหม ก็เริ่มตื่นเต้นแขกก็ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ คน มองภาพครอบครัวไว้ยังไงบ้างจะมีลูกเลยไหม เรื่องลูกยังไม่แน่ใจว่าจะมีหรือไม่มี ยังไม่ได้ตัดสินใจกันว่าเราควรจะมีหรือไม่มี ถ้าถามว่าจะเป็นคุณพ่อแบบไหนสามีแบบไหนก็หวังว่าจะเป็นสามีที่ดี จะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เขามีความสุข สิ่งที่เราทำได้คือให้เขารู้สึกถึงความรักที่เรามีต่อเขาทุกวัน ให้เขารู้สึกว่าเรารักเขาทุกวัน ให้เกียรติเขาพลอยเขาน่ารักเขาเตือนสติผมในหลายๆเรื่องเราไม่ใช่อายุน้อยๆก็ต้องคิดถึงเรื่องอนาคตของเราหรือในหลายๆเรื่องเราเป็นผู้ชายเราอยู่ในวงการนี้ บางทีเราก็ไม่ได้วางแผนไม่ได้ใส่ใจรายละเอียดเหมือนเขาที่เขาทำงานบริษัททำงานองค์กรมา เขาก็ช่วยเราได้เยอะครับพอมีข่าวออกมาแบบนี้ชาวเน็ตก็สงสัยว่าแต่งอีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอก็ไม่ได้แต่งมาบ่อยนะครับก็เพิ่งเคยแต่งมาแค่ครั้งหนึ่งไม่เป็นไรครับ ผมก็นั่งคิดแต่งมากี่ครั้งแล้วเหรอหัวเราะรู้สึกอย่างไรที่คนมาจับจ้องตรงนี้ ไม่รู้สึกอะไรเลยครับพอประกาศแต่งปุ๊บปั๊บคนเลยสงสัยว่ามีน้องหรือเปล่า อันนี้ผมรู้อยู่แล้วว่าคนต้องคิดเป็นผมก็คิดเพราะมันไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะมันปุ๊บปั๊บจริงๆแต่ไม่ได้ท้องก่อนแต่งครับอย่างที่บอกว่าไปดูฤกษ์แล้วได้ฤกษ์มาเรา plan ที่จะแต่งอยู่แล้ว แต่เป็นต้นปีอาจจะเลื่อนวันที่มาเร็วขึ้นถ้าจัดทุกอย่างได้ทัน อันนี้เป็นสิ่งเดียวที่ผมกังวลว่าจะทันไหมครับ น้องเขาเครียดไหมพอมีข่าวออกมาว่าท้องก่อนแต่งหรือเปล่า ไม่เลยครับก็ไม่ได้ท้องก็ไม่ต้องเครียดง่ายๆเลยคนมาวิจารณ์มาคอมเมนต์ ห้ามเขาไม่ได้หรอกครับสมัยนี้คนเขาวิจารณ์สนุกสนาน ถ้าเราไม่ไปเครียดกับคำวิจารณ์ซึ่งมันไม่ได้เป็นจริงเราก็ไม่ต้องไปเครียด เขาอยากจะพูดเราห้ามเขาไม่ได้คนมีสิทธิ์ที่จะคิดและเป็นผมเองก็คิดท้องก่อนแต่งทำไมอยู่ดีๆถึงแต่งที่ไม่ได้แจ้งด้วยคือตัวผมไม่ได้เป็นคนที่ป่าวประกาศ และเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความเป็นส่วนตัวอีกอย่างเราวุ่นจนการจัดงาน การ์ดก็เพิ่งจะทำเสร็จเมื่ออาทิตย์ที่แล้วทุกอย่างมันค่อนข้างจะไวครับก็เลยยังไม่ได้แจ้งสื่อ อยากจะพูดถึงว่าที่เจ้าสาวอย่างไรบ้าง รักนะครับ รักมากขึ้นทุกวันคุณพลอยเป็นคนที่ดีเป็นแฟนที่ดีมาก อย่างที่บอกผมนึกไม่ได้เลยว่าถ้าชีวิตนี้ไม่มีเขาจะเป็นอย่างไร เรารู้สึกว่าเราขาดเขาไม่ได้ อาจจะดูเลี่ยนไปหน่อยแต่ก็เป็นเรื่องจริงนะครับ เรารัก ศึกษาดูใจกันมากี่ปีแล้ว จะเข้าสองปีแล้วครับ เร็วไปไหม ไม่บางคนเจอกันปุ๊บปั๊บอาทิตย์เดียวก็แต่งอยู่ด้วยกันมาทั้งชีวิต บางคนรู้จักกันมาเป็นสิบ ปีแต่งก็เลิกผมว่าไม่เกี่ยวกับเวลามันเกี่ยวกับการคบกันการปรับตัวเข้าหากัน เคยมีคนบอกผมว่าความรักอย่างเดียวมันไม่พอ ผมก็ไม่เข้าใจตรงนี้ ทำไมละคนรักกันทำไมมันถึงอยู่ด้วยกันไม่ได้ แต่จริงๆแล้วมันมีหลายปัจจัยนะ การที่คนเราจะอยู่ด้วยกันได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันระหว่างสองคนคนรอบข้างครอบครัวมันมีหลายปัจจัย อันนี้เราไม่อาจบอกได้หรอกว่าเพราะอะไร คือผมคิดว่าไม่มีใครอยากคบอยากแต่งแล้วเลิก แต่ถ้าเขาแต่งแล้วเลิกก็อย่าไปว่าเขาซ้ำเติมเขา เพราะเขาก็เสียใจพอแล้วการที่เราไปซ้ำเติม ไปสมน้ำหน้าหรือต่อว่าเขาอย่าไปซ้ำเติมกันให้เป็นบาปเลย เพราะเราก็ไม่รู้ว่าที่เขาจะต้องแยกทางกันเหตุผลคืออะไรปมเชื่อว่าทุกคนที่เขาต้องแยกทางกันเขาก็รักกัน แต่มันมีเหตุผลที่เขาไม่ได้แจ้งเราว่าเพราะอะไร หลายๆคนแสดงความยินดีเยอะเหมือนกัน ขอบพระคุณจากใจนะครับ ดีใจมากที่มีคนเขามาแสดงความยินดี และสนใจไม่ว่าจะเรื่องของงานหรือเรื่องของผมเขาเห็นผมมีความสุขแล้วเขาก็มีความสุขด้วยอันนี้ผมซึ้งใจ มากๆนะครับ ผมชอบคุณจริงๆครับ